วันนี้ขอให้ มีความสุขกับการทำงานนะครับ
ทำงานอะไรครับเรียน
<laughs> มีความสุขกับการเรียนนะครับ ไปไหนอะทีทียังไม่มากอดแม่เลย กอดมีก่อน เดี๋ยวก่อนโอ้ยทำไมคนเขายังไม่มากันเยอะเลย ใจเรียนนะลูก มีจะเดินไปทานข้าวก่อน มาเช้าเกินทุกคน เขาเดิน แต่ว่าคุณแม่จะเดินไปหาอะไรกิน ดูรถด้วยครับ รอดูรถก่อน มองซ้ายขวาก่อน โอ้ยรถเริ่มมาแล้วทีอย่าพึ่งอย่าพึ่งดูก่อนรถ พี่ทีทำไมไม่เดินข้ามตรงนี้ลูกอย่าพึ่ง ได้เปล่าอ่ะป่าโอเค